วันนี้พี่เอกจะเอาเรื่องการปูกระเบื้องมาเล่าให้ฟังอีกแง่มุมหนึ่งเนาะทีนี้การปูกระเบื้องเนี่ยนอกจากจะปูตามระบบไม่ให้มันเกิดการร่อนการระเบิดแล้วเนี่ย การเริ่ม pattern ในการปูกระเบื้องแผ่นแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะไม่งั้นเนี่ย เวลาที่คุณวางแผนไม่ดีเนี่ย ลายกระเบื้องมันจะเหลือเศษเยอะนะครับทำให้กระเบื้องคุณเหลือเยอะแล้วใช้งานไม่ได้ แล้วก็ลายที่ไม่อยู่ในบ้านไม่สวยนะครับยกตัวอย่างก็เช่น อย่างบ้านหลังเนี้ยเนาะคุณรูดี้คุณเต้ยเนี่ยก็ได้วางแผนเลยกำหนดว่าอยากให้ตัวที่เป็นรอยต่อกระเบื้องนะมันอยู่แนวกลางเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยตัวทางเดินตรงกลางบ้านเนี่ยให้รอยต่ออยู่ตรงกลางเลยนะครับพอรอยต่ออยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะได้2แผ่นเราก็ตัดเศษนิดหน่อยนะครับเพราะมันจะไม่เต็มเมตร20พอดีจะเห็นได้ไหมฮะพอเวลาตัดเศษปุ๊บ การที่เรามาเริ่มในห้องเนี่ย พอเข้ามาในห้องเนี้ยก็จะตรงกลางพอดีนี่คือจุดสตาร์ทของการเริ่มต้นปูกระเบื้องของบ้านหลังนี้ฉะนั้นเวลาบ้านหลังนี้ปิดประตูปุ๊บแนวที่เป็นรอยต่อกระเบื้องเนี่ยจะอยู่ตรงธรณีประตูพอดีจะทำให้จะเห็นกระเบื้องเต็มๆแล้วกระเบื้องเศษเนี่ยมันจะไปอยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับตัวหน้าเต็มอยู่ตรงกลางห้องอันนี้คือการเริ่มต้นพอเราไหลเข้าไปในแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยมันจะทำให้กระเบื้องทั้งบ้านเนี่ย มันไม่เหลือเศษเลยเศษจะน้อยมากแล้วเวลาช่างทำงานเนี่ย จะทำงานได้เร็วเพราะว่ามันปูหน้าใหญ่ได้เกือบทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำงานเนี่ย ให้นึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับเคล็ดลับดีๆจากพี่เอกนะครับสวัสดีครับ